สวัสดีครับวันนี้ผมก็พามาดูอาการน้ำล้นของปาเจโร่สปอร์ตนะครับ ก็คือตอนเร่งขึ้นเขามีน้ำล้นออกมาจากท่อระบายนะครับ ดูจากสังเกตจุดนี้ มันจะมีน้ำจากหม้อน้ำไหลออกมาจากหม้อพักนะครับ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุอะไร พอไล่ไปไล่มา อ๋อ เป็นที่ฝาวาล์วน้ำนี่เอง เป็นฝาวาล์วน้ำเก่านะครับ ใช้มาประมาณสิบปี แล้วมันเสียก็หลุด ทีนี้พอเวลาน้ำเร่งเครื่องรอบสูงๆ น้ำจะดันออก พอวิ่ง สามพัน รอบอย่างนี้น้ำจะดันออกนะครับ แต่พอวิ่งปกติ สองพัน รอบ น้ำก็ไม่มีหายไม่อะไร นี่ตัวของใหม่นะครับที่ซื้อมา จะมีวาล์วน้ำนะครับ เป็นของร้านอะไหล่ เวลากดยางของข้างๆจะมีสปริงเด้งได้นะครับ อ่า ถ้าของใครที่กดแล้วไม่ลงให้แนะนำรีบเปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีอาการน้ำไม่ดันไม่ดูดเข้า อ่า นะครับ ตอนนี้ผมก็ไล่หาสาเหตุเจอแล้ว นี่ของที่เสื่อมนะครับ กดไม่ลงเลย ตรงกลางก็หาย เดี๋ยวค่อยไปนั่งหากันอีกทีนะครับ รถที่สิบกว่าปีก็ควรจะเช็คอย่างระมัดระวังนะครับ ก่อนที่มันจะสายไป และทีนี้เวลาเลือกซื้อก็ดูตรงฝาวาล์วนะครับ จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง บาร์ ต้องซื้อให้ตรงรุ่นนะครับ ถ้าซื้อผิดขนาดเดี๋ยวจะมีปัญหาทำให้เครื่องร้อนได้ อันนี้ก็ซองที่ผมซื้อมานะครับ ค่ายไหนก็คล้ายๆกัน ต้องเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง บาร์เหมือนกันนะครับ อ่า นี่ก็ฝากไว้เป็นแนวทางความรู้นะครับ สำหรับคนที่เจอน้ำล้นออกจากหม้อพัก ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณครับ